พี่นี่พี่เอาทุเรียนมาเหรอคะ
อันนี้เป็น
ทุเรียนมาจากไหนอ่ะ
ทุเรียนมาจากศรีมหาโพธิ์
โอ้
ปราจีนบุรี เป็นทุเรียนเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์กบชายน้ำ
ว้าวหอมเลย
กิน นี่
โอ้ย
ออกจากประเทศไทยมานานก็เลยไม่รู้ว่าทุเรียนมันพัฒนาไปไกลขนาดนี้
โอ้น่าทานมาก
สุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรากิน ทั้งลูกมีแค่นี้
แต่อย่างน้อยทุเรียนของไทยนี่สร้างชื่อเสียงแล้วก็
ใช่อันนี้เป็น
ราคาสูงมากมีคุณค่า
จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของ branding เรื่องของ value added ที่ทำให้ราคามันแพงขึ้นเพราะนั้นถ้าเราขายเป็นวัตถุดิบทั่วไปธรรมดาไม่มีการปรับปรุงพันธุ์ไม่มีอะไรมันก็ราคาไม่แพง
ระหว่างรออยากจะโฉบมากเลยกลิ่นหอม
เอาเลยทานเลย เอาเลย
อร่อยค่ะเนื้อดี
อร่อยเขาบอกว่าเนื้อมันเป็นครีมครีม
จุ๋มห่อนี่ไปให้น้อง1 เม็ดพอ
เอาไม่ใจหน่อยดิ
อุ้ยไม่ใจเนี่ย